ตอนนี้เมื่อพิธีมิสซามีความสำคัญ และเราร่วมทุก วันพระเจ้าวันอาทิตย์และในมิสซานั้นมีการเสกศีลมหาสนิทเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนิดนึงก็น่าจะดีว่าในแต่ละขั้นตอนของมิสซานั้นมีอะไรบ้างแน่นอนหัวใจก็คือ พระวาจาหรือที่เราเรียกว่าวัจนะพิธีกรรม อีกอันหนึ่งก็คือศีลมหาสนิทหรือเราเรียกว่าภาคบูชาขอบพระคุณหรือภาคศีลมหาสนิทแต่แน่นอนเพื่อที่จะนำสู่วัจนะพิธีกรรม และภาคศีลมหาสนิทจะมีส่วนที่เราเรียกว่าส่วนเริ่มพิธีแต่ตรงนี้ไม่ใช่แก่นเพราะฉะนั้นพี่น้องจะสังเกตบางครั้งบางคราวถ้ามีพิธีที่สำคัญ ส่วนนี้ บางส่วนจะหายไปเหลือแค่บทภาวนาของประธาน พอยกตัวอย่างอย่างเช่น วันอาทิตย์ใบลานแห่ใบลาน เราเริ่มด้วยการแห่ใบลานเข้ามาและต่อด้วยบทภาวนาของประธานไม่มีการ เริ่มพิธีตามปกติไม่มีสวดสารภาพบาปไม่มีข้าแต่พระเจ้าไม่มีพระสิริรุ่งโรจน์ เราจะเห็นว่าเพราะฉะนั้นส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นองค์ประกอบที่ดีที่นำไปสู่สองภาคที่สำคัญแต่ไม่ใช่ส่วนที่สำคัญ จึงสามารถ ละได้แต่ส่วนที่สำคัญคือพระวาจา ตัวแทนของพระวาจาสัญลักษณ์ในวัดที่เราเห็นก็คือบรรณฐาน ที่อ่านพระวาจา ซึ่ง เป็นโต๊ะนะครับพระศาสนจักรมองว่าเป็นโต๊ะที่พระเจ้าหล่อเลี้ยงเราด้วย พระวาจา และส่วนที่สองก็คือ พระแท่น ก็คือโต๊ะที่พระเจ้าหล่อเลี้ยงเราด้วยศีลมหาสนิทและหลังจากนั้นก็เป็นส่วนของการปิดพิธี อาจจะมีการประชาสัมพันธ์มีการ อวยพรเพื่อเราจะได้ออกไปและได้รับพระพรของพระไปทำหน้าที่ในชีวิตจริง ตอนนี้ ก็คิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญ สำหรับพี่น้องนะครับการไปร่วมมิสซาเข้าใจความหมายมีความสำคัญแล้ว การเตรียมตัวก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องสามารถเตรียมตัวร่วมมิสซาถ้าเราเตรียมตัวอย่างดีการไปร่วมของเราก็จะยิ่งดีขึ้น เตรียมตัวแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆเตรียมตัวภายนอกนะครับพี่น้องบางท่านอาจจะไปสมัครกับทางวัดฝึกเป็นผู้อ่าน ช่วยพิธีหรือเป็นนักขับร้องอันนี้ก็ถือเป็นการเตรียมตัวหรือแม้เราไม่ได้ มีหน้าที่เป็นศาสนบริกรพิเศษแต่อย่างน้อยนะครับภายนอกเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราใส่ ก็เรามาถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็เป็นเสื้อผ้าที่เรียบร้อยสวยงามเป็นพิเศษนะครับอาจจะไม่ต้องมีราคามากแต่ว่าเรียบร้อยสวยงามเหมาะสมเป็นการให้เกียรติพระเจ้าและสถานที่ และ มีการเตรียมตัวภายในด้วยนะครับเตรียมตัวภายในก็คือการเตรียมด้านจิตใจนะครับอาจจะมาวัดก่อนเวลาเพื่อที่จะได้สวดภาวนา นะครับและพระศาสนจักรก็บอกขอให้เราอดอาหารก่อนรับศีลมหาสนิท1ชั่วโมง นะครับ แต่เดิมสมัยก่อนสมัยคุณยายของพ่อเนี่ยนะเขาอดอาหารก่อนรับศีลมหาสนิท นะครับ24ชั่วโมง นะ24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นระยะเวลาค่อนข้างมากทำไมเขาจึงอดอาหาร สิ่งสำคัญ นะครับนะการอดอาหารตรงนี้ก็คือ เราไม่ กินอะไรเลย และก็ไม่ดื่มอะไรเลยเป็นเวลา1ชั่วโมงก่อนรับศีลมหาสนิทนะครับแต่ยกเว้นน้ำเปล่าที่ดื่มได้นะครับนะแต่ว่าถ้าเจ็บป่วย ไม่เป็นไรไม่ต้องอดอาหารเพราะการเจ็บป่วยเป็นการพลีกรรมอยู่แล้วคนชราที่สุขภาพไม่ดีความชราภาพเป็นการพลีกรรมกับสุขภาพที่ไม่ดีอยู่แล้วไม่ต้องอดอาหารแต่เราอดอาหารเพื่อพลีกรรมและที่สำคัญก็คือเตรียมจิตใจของเราให้พร้อมที่จะ รับศีลมหาสนิททำท้องของเราให้ว่างเพื่อที่จะรับพระกายของพระคริสต์เจ้าเข้ามาในตัวของเรา นะครับและเชิญชวนพี่น้องรับศีลมหาสนิททุกมิสาที่เราร่วมถ้าเรามีบาปเบาไม่จำเป็นต้องไปแก้บาปมีบาปเบานั้นพี่น้อง สวดบทสารภาพบาปสำนึกผิด เป็นทุกข์กลับใจบาปหลุดหรือถ้ามีการพรมน้ำเสกพี่น้องสำนึกผิดเป็นทุกข์กลับใจบาปหลุดหรือพี่น้องจะสวดสารภาพบาปแสดงความทุกข์ก่อนมิสาหรือก่อนที่ออกไปรับศีล ถ้าบาปเบาบาปเบาหลุดแต่ถ้าพี่น้องมีบาปหนัก พี่น้องต้องแก้บาปนะครับพี่น้องต้องแก้บาปเท่านั้นนะครับการมีบาปหนักแล้วไปรับศีลจะทำให้เราทุรจารศีลมหาสนิทนะครับนะเพราะฉะนั้น การเตรียมภายในก็สำคัญนะครับนะเตรียมเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ร่วมพิธีอย่างดีและที่สำคัญก็คือการมีส่วนร่วมที่ดีที่สุดในการมาร่วมพิธีก็คือการรับศีลมหาสนิทนะครับ ตอนนี้เรามาดู ว่าเริ่มพิธีนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มพิธีนั้นเริ่มต้นด้วย เพลงเริ่มพิธีและขบวนแห่ นะครับพี่น้องจะสังเกตว่าเราจะรู้ได้ทันทีว่าเริ่มพิธีและลุกขึ้นยืนพิธีแน่นอนพิธีกรจะบอกแต่เพลงเริ่มพิธีก็จะบอกกับเราแล้วก็มีขบวนแห่เพลงเริ่มพิธีมีความหมายอะไร นะครับเป็นการเตรียมด้านจิตใจ นะครับ ให้สัญญาณเริ่มพิธี รวมใจเราให้เป็นหนึ่งเดียวเพราะแต่ละคนก่อนมิสาเราก็อาจจะสวดรวมกันหรืออาจจะไปต่างคนต่างสวดอาจจะไปแก้บาปแต่ว่าพอเพลงร่วมพิธีขึ้น เรารวมใจเราเป็นหนึ่งเดียวและที่สำคัญคือเกริ่นนำ นะครับความหมายของการฉลองในวันนั้น นะครับและนอกจากนั้นเพลงเริ่มพิธียังเป็นเพลงประกอบขบวนแห่ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเพลงเริ่มพิธีอิริยาบถของเราคือยืนขึ้น เพื่อให้เกียรติกับประธานในพิธี นะครับ บางครั้งบางคราวในวันฉลองสำคัญก็จะมีการถวายกำยาน รอบพระแท่น กำยานให้ความหมาย2ประการใหญ่ๆเป็นคำภาวนาที่ขึ้นไปอย่างพระเจ้าและเป็นการให้เกียรติแต่ในประเด็นนี้ คุณพ่อถวายกำยานที่พระแท่นเป็นการให้เกียรติพระแท่นที่พระแท่นนั้นหมายถึงพระเยซูเจ้านะครับ และเมื่อถวายกำยานแล้วนะครับก็ คุณพ่อก็จะเริ่มพิธี นะครับเริ่มพิธีด้วย นะครับแน่นอนก่อนถวายกำยานมีการคำนับพระแท่นนะครับถ้าตามธรรมเนียมโรมันคือการจูบนะครับหมายถึงการเคารพ ถ้าธรรมเนียมไทยก็คือการกราบ หลังจาก กราบพระแท่นแล้วก็เป็นการถวายกำยานอย่างที่ความหมายที่พ่อบอกนะครับ หลังจากถวายกำยานเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการทำ สำคัญมหากางเขน และคำทักทาย ของประธานในพิธี นะครับ การทำสำคัญมหากางเขนนั้น เป็นการแสดงออกถึงความเชื่อในพิธีกรรมอย่างที่บอก ในครั้งที่แล้วว่า เป็นการแสดงออกของความเชื่อเวลาที่เราเริ่มต้น นะครับพิธีกรรมเราเริ่มในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิตเป็นความเชื่อในพระตรีเอกภาพไม้กางเขนเป็นความเชื่อว่าพระเยซูเจ้าทรงตายและไถ่เราบนไม้กางเขน และคำทักทายของประธานจะสังเกตนะครับประธานไม่ได้ทักทายเราว่าสวัสดีครับพี่น้องสบายดีหรือเปล่าแต่ประธานทักทายด้วย คำว่าพระเจ้าสถิตกับท่านหรือคำที่มาจากพระคัมภีร์เช่นขอให้ท่านจงได้รับพระสถานจากพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์กับพระจิตนั่นหมายความว่าประธานไม่ได้ทักทายในนามของตัวเองหรือทำพิธีนั้นในนามของตัวเองแต่คุณพ่อทำพิธีนั้นในนามของพระเจ้าพิธีกรรมนั้นพระเจ้าสถิตอยู่คำนี้ต้องการจะเตือนย้ำกับเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราเดชพระนามเดชพระนามดีๆเมื่อประธานทักทายเราขอให้เราตระหนักว่าพระเจ้าประทับอยู่กับเราพยายามนะครับพี่น้องละความวุ่นวายละอะไรที่อยู่ในใจเมื่อเพลงเริ่มพิธีขึ้น เอาใจของเรามาอยู่กับพระเจ้าในพิธี พร้อม ในการประทับอยู่กับของพระองค์และร่วมใจกับพระองค์นะครับ ถ้าเป็นวันพระเจ้าก็อาจจะมีการเกริ่นนำด้วยนะครับก็จะเป็นการเกริ่นนำสั้นๆหลังจากนั้นนะครับ บางวัดอาจจะมีการพรมน้ำเสกก็อย่างที่อธิบายไปแล้วแต่หลายวัดก็มีการสวดบทสารภาพบาป บทสารภาพบาปก็คือการตระหนักว่า ยังไงก็ตามพิธีกรรมเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์เราไม่เหมาะสมเราเป็นคนบาปแม้เราจะไม่มีบาปหนักแต่อย่างน้อยเรามีบาปเบาเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีบาปเบาไม่มีบาปหนักเนี่ย ปรารถนาไปรับศีลและเชิญชวนด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เราขอโทษพระบาปเบาเราก็จะรู้นะครับ แล้วเราก็จะสวดบทสารภาพบาปและมีอิริยาบถที่เราทำเวลาที่เราสารภาพบาปก็คือเราค่อนอกเอามือเป็นกำปั้นเนี่ย ทุบที่อกของตัวเองข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็น คนบาปนะครับเป็นการยอมรับนะครับต่อพี่น้องและในบทนั้นสวยงามมากเพราะว่าเราขอโทษพระเป็นเจ้าขอโทษแม่พระขอโทษบรรดานักบุญทั้งหลายขอโทษพระเป็นเจ้าเป็นพิเศษแต่เราขอแม่พระบรรดานักบุญขอพี่น้องเนี่ยช่วยภาวนาให้เราได้หลุดพ้นจากสภาพนี้ ให้เราได้ดำเนินชีวิตอย่างดียิ่งขึ้นจึงเห็นนะครับทุกครั้งที่เราสวดบทสารภาพบาปทุกเราที่เราเอามือค่อนอก ไม่ใช่แค่เป็นจารีตพิธีภายนอกเท่านั้นหรือเป็นพิธีการภายนอกเท่านั้นแต่มันแสดงถึงความสุภาพภายในและสิ่งนี้นำมาจากพระคัมภีร์ ตอนที่คนเก็บภาษีไปสวดนะครับที่พระวิหารเพราะฉะนั้น นะครับ เราเตรียมตัวเนี่ยหนึ่ง เริ่มพิธีนะครับตอนแรกเลยตั้งแต่เพลงเริ่มพิธีคำทักทายการอธิบายเนี่ยเป็นการเตรียมทางด้านความคิด อันที่สองสารภาพบาปหรือพรมน้ำเสกเป็นการเตรียม โดยการเป็นทุกข์ถึงบาป นะครับอันที่สามนะครับเราก็ขับร้องเพลงพระเจ้าเมตตาเถิดก็เป็นการเตรียมโดยขอพระเมตตาจากพระเจ้าและในขณะเดียวกันนะครับ ในวันอาทิตย์ โดยทั่วไปที่ไม่ใช่วันอาทิตย์ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จและมหาพจน์เดี๋ยวเราถึงปีพิธีกรรมเราจะอธิบายว่าทำไมนะครับก็จะมีการขับร้องบทพระสิริรุ่งโรจน์เป็นการเตรียมจิตใจโดยการขอพระเมตตาสรรเสริญพระเจ้าแต่สุดท้ายแล้ว ภาคเริ่มพิธีจะจบตรงนี้เสมอเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรมาเสริมเนี่ยอย่างน้อยเริ่มพิธีต้องมีบทภาวนาของประธาน บทภาวนาของประธานเนี่ยนะครับเป็นบทภาวนาที่รวบรวมจิตใจของเราเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวภาษาละตินเรียกบทนี้ว่า collecta หรือภาษาอังกฤษคือ collect รวมเข้ามา คือรวมใจของทุกคนภาวนาต่อพระเจ้าพระสงฆ์จะเริ่มต้นด้วยคำว่าให้เรา ภาวนา เป็นการเตือนใจขอให้ทุกคนภาวนาและพระสงฆ์จะหยุดสักครู่หนึ่งแน่นอนมีบทภาวนาที่แต่งขึ้นสอดคล้องและวอนขอในนามของเราแต่ในขณะเดียวกันนะครับคุณพ่อก็อยากให้เรานั้น ได้ถวายคำภาวนาของเราไปด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเมื่อคุณพ่อบอกให้เราภาวนาถวายคำภาวนาของเราไปด้วยนะครับและขอให้คำภาวนานั้นเป็นจริงเถิดเราตอบรับว่าอาเมน หลังจากนั้นเป็นภาคที่สำคัญ นะครับก็คือภาควจนะพิธีกรรม จะมีการอ่านพระวาจาของ พระเป็นเจ้านะครับในภาควจนะพิธีกรรม พระวาจาของพระเป็นเจ้านั้นเราให้เกียรติและให้ความสำคัญ ผู้อ่านพระวาจาของพระเจ้าจะเป็นผู้อ่านนะครับในวันอาทิตย์ก็จะมีบทอ่าน2บท บทแรกมาจากพันธสัญญาเดิมบทที่2มาจาก พันธสัญญาใหม่และบทที่สำคัญนะครับมาจากพระวรสาร พระเจ้าสอนเราด้วยพระวาจาของพระองค์เลี้ยงดูเราด้วยพระวาจาเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าพิธีกรรมเป็นการระลึกถึง แต่เป็นการระลึกถึงที่ นะครับโดยพระพรของพระเป็นเจ้าสิ่งที่พระเยซูเจ้าตรัสในอดีตสิ่งที่ผู้นิพนธ์พระวรสารได้รับการดลใจจากพระเจ้าในอดีต กลับกลายมาเป็นปัจจุบันด้วยพระพรของพระจิตเจ้าและหล่อเลี้ยงเราถ้าพี่น้องตั้งใจฟังดีๆบางครั้งบางคราว พระวาจาบางตอนจะสะกิดใจเราและบางทีตรงกับชีวิตของเราด้วยนะครับ แต่แน่นอนเพื่อให้พระวาจานั้นมีความชัดเจนยิ่งขึ้น คุณพ่อก็จะเทศ นะครับบางครั้งบางคราวอาจจะมอบหมายให้สังฆานุกร นะครับเทศนะครับเพื่ออธิบายพระวาจาและประยุกต์พระวาจานั้นสำหรับชีวิตของเราและในวันอาทิตย์ เราตอบรับพระวาจาด้วยการประกาศความเชื่อ และหลังจากการประกาศความเชื่อแล้วเราตอบรับพระวาจาด้วยการภาวนา ขอพระเป็นเจ้าเพื่อ โลกเพื่อความรอดพ้นของนานาชาติในบทภาวนาเพื่อมวลชน นะครับเพื่อมวลชนเพราะฉะนั้นเราภาวนา เราในฐานะคริสตชนนะครับอย่างที่บอกแล้วศีลล้างบาปครั้งหน้าเราจะ เรียนรู้กันเรื่องศีลล้างบาปศีลล้างบาปทำให้เราเป็นสงฆ์แห่งศีลล้างบาปหน้าที่ประการหนึ่งของสงฆ์แห่งศีลล้างบาปก็คือภาวนาและเด่นชัดที่สุดก็คือบทภาวนา เพื่อมวลชน เราทำหน้าที่นั้น สวด เพื่อ เหตุการณ์ในโลกนะครับอย่างเช่นถ้า ในเวลาช่วงที่พ่ออัดรายการนี้เราก็ต้องสวดในประเทศเลบานอนซึ่ง ก็ได้รับวิกฤตจาก การระเบิดนะครับของ สารเคมีในประเทศแล้วก็มีคนตายเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นหมายความว่าพิธีกรรมไม่แยกออกจากชีวิตเลยคำภาวนาของเราเนี่ยเราใส่ใจแต่แน่นอนเราเริ่มภาวนาเพื่อพระศาสนจักรของเราก่อนและเผื่อแผ่คำภาวนานั้น ไปถึงคนอื่นๆเพราะฉะนั้นในบทภาวนาเพื่อมวลชนเริ่มตั้งแต่พระสันตะปาปาพระศาสนจักรสุดท้ายแล้วพี่น้องทุกคนในโลกเราคิดถึงหมดเพราะว่าเราคริสตชนนั้น เรามีจิตใจที่รักและ เสียสละที่จะคิดถึงคนอื่นด้วยนะครับในส่วนต่อไปนะครับของพิธีมิสซาซึ่งก็เป็นอีกแก่นหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือภาคศีลมหาสนิท หรือภาคที่2ภาคบูชาขอบพระคุณ ทำตามสิ่งที่พระเยซูเจ้าทำเลยพระเยซูเจ้าหยิบปัง มีการเตรียมเครื่องบูชา ขอบพระคุณ ก็มีบทขอบพระคุณมีบทเสกศีล บีออกและยื่นให้กับสานุศิษย์ ก็มีการสวดบทข้าแต่พระบิดาบิแผ่นปัง แล้วก็มอบให้กับบรรดาผู้ที่มาร่วมพิธีนะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นอันแรกพระเยซูเจ้าบิปัง เราวันอาทิตย์นะครับเพราะวันธรรมดาจะไม่มีวันอาทิตย์จะมีการแห่เครื่องบูชา สิ่งสำคัญที่สุดของเครื่องบูชาก็คือปัง และเหล้า ส่วนอื่นๆทำไมจึงบอกว่าสำคัญที่สุดนะครับ มีการแห่ของถวายของถวายที่จะกลายเป็นเครื่องบูชาสำคัญที่สุดคือปังและเหล้าองุ่นขาดอันนี้ไม่ได้ แต่เติมอย่างอื่นได้อย่างเช่นเงินทำบุญ สิ่งที่พี่น้องนำมาจากบ้านเพื่อที่จะร่วมช่วยเหลือคนยากจนร่วมในบูชาของพระเยซูเจ้าหรือตามธรรมเนียมไทยๆเราก็มีสิ่งที่นำ ของถวายนำปังและเหล้าองุ่นก็คือดอกไม้ คือเทียนและก็ดอกไม้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นบางวัดก็เทียน ดอกไม้นำเครื่องบูชาของถวายแล้วก็มีปังเหล้าองุ่นแต่บางวัดก็เน้นไปที่ปังและเหล้าองุ่นเลยก็เพราะฉะนั้นของถวายก็มีเฉพาะปังและเหล้าองุ่น ก็สุดแล้วแต่นะครับนะจุดเน้นแต่ว่าสำคัญก็คือปังและเหล้าองุ่นที่จะกลายเป็น พระกายของพระคริสต์เจ้านะครับฉะนั้นขบวนแห่เครื่องบูชาเนี่ยมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่4นะครับแล้วมันก็หายไปช่วงหนึ่งนะครับสังคายนาวติการก็รื้อฟื้นเพราะมีความหมายดีครับทุกคนมีส่วน ในบูชาของพระเยซูเจ้าทุกคนช่วยเหลือกันและกันเท่าที่สามารถสมัยก่อนเขาก็เอาปังเหล้าองุ่นมาแต่ละบ้านเอามาทั้งคนจนคนรวยทุกคนเอามาสังฆานุกรก็จะแยกพอสำหรับประกอบพิธีที่เหลือช่วยคนยากจนแต่ในสมัยหลังไม่สะดวกก็ทำบุญ ช่วยเหลือคนยากจนไปเพราะฉะนั้นเงินที่พี่น้องทำบุญใส่ถุงทานก็ร่วมส่วนในบูชาของพระคริสตเจ้าร่วมส่วนในความรักที่วัดจะนำไปใช้ในกิจการเป็นต้นเพื่อช่วยเหลือคนที่ยากลำบากและช่วยเหลือคนที่ยากจนนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีการแห่ของถวายมี บทสวดต่างๆนะครับเราก็ร่วมใจมีการขับร้องบทเพลงเตรียมเครื่องบูชาหรือเพลงถวายเราก็ร่วมใจกันขับร้องนะครับและในส่วนแรกจบลงที่บทภาวนาเตรียมเครื่องบูชา หลังจากนั้นแล้วส่วนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะ คุณพ่อจะเตรียมจิตใจเราบอกพระเจ้าสถิตกับท่านเราก็บอกว่าสถิตกับท่านด้วยและสถิตกับท่านด้วยจง ยกจิตใจขึ้นเพื่อระลึกถึงพระเจ้าเรากำลังระลึกถึงพระองค์ และ ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิดชัดเจนนะครับต่อไปนี้มันจะเป็นบทนำขอบพระคุณบทขอบพระคุณและการ เสกศีลนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้สำคัญจึงมีการเตือนเราก่อนเตรียมจิตใจดึงใจของเรากลับเข้ามานะครับ บทเสกศีลเป็นบทที่นะครับ รื้อฟื้นสิ่งที่พระเยซูเจ้าทำในอาหารค่ำมื้อสุดท้ายนะครับและเราจะสังเกตว่าเมื่อ เสกแผ่นปังเสร็จพระสงฆ์ก็จะชูแผ่นปังขึ้นเพื่อเราจะได้มอง นะครับและเมื่อพระสงฆ์วางปังศักดิ์สิทธิ์หรือศีลมหาสนิทแล้วเราก็จะไหว้หรือกราบเพื่อนมัสการพระเยซูที่ประทับอยู่ในศีลมหาสนิท กับถ้วยกาลิกกับเหล้าองุ่นก็เช่นเดียวกันนะครับนะชูขึ้นหลังจากเสกแล้วพระโลหิตของพระองค์เรามอง นะครับและหลังจากนั้นวางเรานมัสการนะครับ จากนั้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นการรับศีลมหาสนิทนะครับการรับศีลมหาสนิทก็เป็นการทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระเยซูเจ้าให้เราได้รับการหล่อเลี้ยงจากพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนเรารับศีลมหาสนิทนะครับจะด้วยมือก็ได้หรือจะด้วยปากก็ได้นะครับแล้วแต่ขอให้เราสำคัญก็คือสำรวมนะครับคุณพ่อบอกว่านี่คือพระกายของพระเจ้าพระเยซูเจ้าพระกายพระคริสต์เจ้านะครับคุณพ่อบอกว่าพระกายพระคริสต์เจ้าหมายความว่าแผ่นปังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในมือของคุณพ่อหรือศีลมหาสนิทนี้คือพระกายของพระคริสต์เจ้าเราตอบว่าอาเมน เป็นการยืนยันความเชื่อนะครับขอพี่น้องตอบอาเมนด้วยเพื่อยืนยันความเชื่ออาเมนเป็นว่าเราเห็นด้วยเราเชื่อตามนั้นนะครับนะพระกายพระคริสต์เจ้าอาเมนลูกก็เชื่อว่าสิ่งนั้นเป็น พระกายของพระคริสต์เจ้าศีลมหาสนิทเป็นพระกายของพระคริสต์เจ้า หลังจากรับศีลแล้ว ก็เราพร้อมใจกับคุณพ่อสวดบทภาวนาหลังรับศีลโดยคุณพ่อจะเป็นผู้สวดเราร่วมจิตใจหลังจากนั้นอาจจะมีการประกาศและสุดท้ายพิธีกรรมก็ปิดท้ายด้วยการอวยพรและส่งเราออกไปประกาศข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่า ศีลมหาสนิทนั้นมีคุณค่าเพราะอยากจะพูดอีก 2-3 ประเด็นนะครับในพิธีกรรมหัวใจสำคัญศีลมหาสนิทพิธีมิสาแต่นอกพิธีมิสาสำหรับคนเจ็บป่วย ในตู้ศีล คุณพ่อเชิญไปส่ง นะครับนะสำหรับคนที่เจ็บป่วย ที่มีอาการเจ็บอ่อนๆแอดๆคนชราสูงอายุตามธรรมเนียมเราก็มักจะไปส่งศีลวันศุกร์ต้นเดือน แต่ว่าถ้าใกล้จะตายอย่ารีรอนะครับเชิญคุณพ่อศีลมหาสนิทที่ส่งให้พี่น้องใกล้จะตาย เราเรียกศีลนั้นว่าศีลเสบียง จะโปรดพร้อมกับศีล คนไข้เพราะฉะนั้นพี่น้อง พาผู้ป่วยหนักญาติพี่น้องของเราไปที่โรงพยาบาลแล้วอย่าลืมติดต่อพระสงฆ์นะครับไม่ต้องกังวลคุณพ่อโอ้ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะลำบากไม่เป็นไรนะครับพระสงฆ์ทุกคนถือว่าเป็นหน้าที่เป็นภารกิจแห่งรักที่เราต้องทำมาตามเท่าไหร่ถ้ากรณีใกล้จะตายเราจะไปเสมอนะครับนะเพราะฉะนั้น ทำไมจึงบอกเช่นนี้เพราะว่าเมื่อเชิญพระสงฆ์ไปแล้วพระสงฆ์จะโปรดพระคุณการุณครบบริบูรณ์ให้กับ ผู้ที่จะรับศีลเสบียงด้วยพระศาสนจักรให้เป็นพิเศษนะครับประการที่1ประการที่2นะครับ ความศรัทธาพิเศษต่อศีลมหาสนิทเราสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นการมีตู้ศีลนั้นก็คือเพื่อเก็บศีลมหาสนิทไว้อาจจะมีพิธีอวยพรศีลมหาสนิทอาจจะมีเวลาเราว่างเราเข้าไปสวดต่อหน้าศีลมหาสนิทที่เราเรียกว่าการเฝ้าศีล และสุดท้ายพ่ออยากจะพูดเรื่องการขอมิสา การขอมิสาเนี่ยก็คือการขอให้คุณพ่อได้ทำมิสาแล้วก็ได้สวดภาวนารวมทั้งสดุดที่มาร่วมพิธีเนี่ยได้สวดภาวนาเพื่อเจตนาอะไรบางอย่างของเราเป็นพิเศษ ขอมิสาได้ทั้งผู้เป็นและผู้ตายมนุษย์ผู้เป็นทั้งผู้เป็นและผู้ตายนะครับจะเป็นพี่น้องต่างศาสนาก็ขอมิสาได้นะครับการขอมิสานั้นก็คือขอให้เขาสวดให้เราเป็นพิเศษ เราไม่ได้เป็นเจ้าของมิสาเพราะทุกคนที่มาร่วมมิสาเป็นเจ้าของมิสา แต่เราต้องการที่จะทำบุญ เราต้องการที่จะขอให้สวดให้เป็นพิเศษเราก็มาขอมิสา นะพี่น้องอย่าให้เงินทองเป็นเรื่องทำให้เราลำบากใจใครที่ลำบากจริงๆไม่มีสตางค์แต่อยากให้สวดบอกคุณพ่อได้เลยทันทีคุณพ่อจะทำมิสาให้เสมอเพราะเราถือว่ามิสาเป็นของทุกคนอยู่แล้วและที่สำคัญก็คือถ้าขอ ก็น่าจะมาร่วมมิสาด้วยเพื่อที่จะร่วมใจกันสวดภาวนาและขอให้ ทุกๆคนได้สวดภาวนาเพื่อเราเพราะธรรมชาติของมิสา โดยรวมเราสวดเพื่อผู้เป็นและผู้ตายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในบทขอบพระคุณจึงสวดโปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่หลับไป พี่น้องที่หลับไปไม่ได้หมายถึงว่าพี่น้องที่นอนหลับแต่หลับไปตามความเชื่อคริสตชนก็คือ ผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่ตายนั่นเองเพราะการตายนั้นถือว่าเขาหลับไปเขาจะตื่นขึ้นและรับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าในอนาคตนะครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของพิธีบูชาขอบพระคุณเรื่องของศีลมหาสนิททั้งศีลมหาสนิทในพิธีบูชาขอบพระคุณศีลมหาสนิทนอกพิธีบูชาขอบพระคุณเพื่อการอภิบาลสำหรับพี่น้องที่เจ็บป่วยเพราะฉะนั้น ก็สามารถทำได้หรือแม้แต่ศีลมหาสนิทที่เป็นศีลเสบียงในการเดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดรของพี่น้องที่ใกล้จะตายรวมทั้งกิจศรัทธาพิเศษที่เราสามารถทำเพื่อศีลมหาสนิทได้และการขอมิสาก็คิดว่าคงจะเป็นการทบทวนที่มีประโยชน์สำหรับพี่น้องคริสตชนใหม่ทุกท่านนะครับก็ขอจบการแบ่งปันวันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าในเรื่องของศีลล้างบาปนะครับ